อันน on ี well, ้แมนตึกห้วยหยวนเนาะตัวต้นเขาเห็นเนี่ยตัวนี้เด้อห้วยหยวนโวนตัวทั้งหลังเป็นตัวไทยเฮอเนาะคือว่ามีเหตุกา์หรือว่าอันงานอะไรอย่างนะเขาจะมักเปิดเอาทุ่งไซโบ้คือเที่ยวมักเห็นอยู่ในอยู่ในเฟซบุ๊กอยู่ในอย่างบบนะแบบตัวอย่างว่าดูไบนะคือดูไบเนาะเขาจะมักเอาทุ่งอย่างไซโบน่ยอยู่นี่เขาว่าเทศกาลเนาะ ซึ่งเขาจะเอาหนังสือใช้พ่ออมเนาะแต่ว่าเขาอยู่มมันเบิงบ่งนผเห็นเนาะถ้าหากว่าเขาอยู่ไก่เนี่ยเขาจะเบิ่งเห็นเป็นตัวหนังสือบางทีเขาก็เอาดอกจำปาไซนอย่างใส่นะตึกอันนี้นะช่วงนี้เขาเปิดไฟเนาะก,ก็เลยขึ้นมาทายตึมเพื่อช่วงแล้วเนี่ยเขาปิดเนาะส่วนตัวนี้เป็นเอ่อตึกอย่างวะตึกดับเพลิงมบ่อันนี้นะ่ะบอณ เพราะวันเป็นวันคริสนตะ์มาสเนาอยู่พี่เขาก็แจกคือกันเด้อเนาะมื่อคือเมื่อวานนี่เขาว่ามัไม่เอาเยียบมาแจ๊กนะวันคริสต์มาสนะเขาก็เฮ็ดคือกันเดี๋ยวเขาชิพาไปเบิ่งอีกเออ่หลายๆบอลเนานะอันนี้จะเป็นคาสิโนเนาะตึกคาสิโน,โนตัวใหม่เขาจะเปิดไฟประดับประดาเนาะถ้าหากว่าเออ่มีช่วงเทศกาลเกี่ยวกับเออ่ วันนี้อย่างสักอย่างหรือว่เาเกี่ยวกับงานรัดเพิ่นก็บจะเปิดทุงเปิดอีกอย่างใส่เนาะตัวคาสิโนโอันนี้ตัวใหม่แต่ว่ายัางปรทธานเปิดค่ะเด้อกับเจ้าว่าบางทีกับเดือนหนึ่งชิเปิดบางทีกับวนนันนี้เนาะนี่เนาะงามแต่ว่ากล้องมันอาจจะเบิ่งบ่เห็นดีนะ ซูมเข้าไปใกล้กลมีทั้งหมดประมาณสิบแปดหาเสาปลายสั้นนี่แหละบบจื้อกันกระเจ้ากะจะเปิดเ,เป็นลายดอกไม้โบหรือว่าทุ่งซาดลาวใส่นะ่ะเนี่ยมันเจ้าเขาจะเปิดเป็นทุ่งเราแต่ว่ามันเป็นตัวน้อยเบิงบ้งผู้เห็นดีส่วนสองตึกนี่หน่อยเนี่ยเขาอยู่ไก่เบิ้งมันก็นจะเป็น เห็นเป็นลายดอกไม้ลายหยังนะถ้าอยูโมมันเบิ้งบูเห็นเนาะเบิง้งบู้เมนบูเห็นมันเบิ้งบออกเนาะว่าเขาเขียนอนหยังทังหยังนะแล้วก็เป็นดอกไม้เป็นอนหยังนะถ้าเขาอยู่ไก่เห็น,น,หหนมันจะเห็นดีเนาะถ้าอยู่ไก่เบื้องนะแต่ละตึกขอกเขาเปิดใช่ไหมเนาะแต่ว่ามันบงนังกันนาะเบิ้งบูเห็นอันนี้ก็เป็นตึก ที่หลายๆคนมาอยู่นี่เนาะตึกกักโตเนาะหลายๆคนมาค้างอยู่นี่ตึกบนทันแล้วเนาะแต่เจ้าออกมากักโตหลายชั้นเมื่อเพือได้กักโตอยู่นี่ก็อดทนเนาะเดี๋ยวก็ได้ออกละเห็นไฟน้อยๆคุณบอทวนอันนั้นอันนั้นเป็นทางไปสนามบินเนาะเจ้าจะประดับประดาด้วยไฟงามเดี๋ยวซูมเบิัง อันนี้เนาะทางไปสนามบินห้างาจากคาสิโนโไปสนามบินประมาณ5กิโลแลวห่างลักอันนี้เป็นถนนชัชน้าทาวด้วยวนี่ยงไนไนนาทาวชังเรนเจ่ห้องซีนอษาจีน ซอยนี้ตึกบ่ค่อยสูงมีตึกหลายแต่ว่าตึกบ่ค่อยสูงอันนี้จะเป็นตึกแฟดเนาะทางหลังเพิ่นจะเป็นตึกใหม่โรงพยาบาลหรือว่าเชียนหญิงนั่นเองอน่ตึกแฟดนี่กว้างเลยเนี่ยวาชวิออกไปท้ายทางหน้าละมึอน,นี่ขี่ข้านไปแทะมือหน้าก่อน อันนี้ผมเป็นรถตำรวจเด้อน,นี่รถรปฟอ,อเดอแท็กซี่อันนี้นทางหลวงอ่ะแต่ว่าเขาอย่างพวกท่านเปิดปกตนะิทางซีเรีนนะเปิดมีแต่เออ่ไปเป็นซ่วงเป็นซ่วงร้านทางซีเรีนนะะเพราะว่าทางตุก,กเกลนี่ขาเจ้าก็แปลงซ่อมทางวันแดดน,นะแล้วกับตัวไม่ก็เลี้ยวละ เลยวเดียร์โเล่วเดียว,ว,ยวขอจบคลิปไวเพียงแต่เท่านี้เนาะท้ายสันส้นๆมาเนี่ย